มาพร้อมแล้วเอาเลย 3 4 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม ZiXHS นะครับและตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับในวันที่ 4 เดือน 1 นะครับผ่านไปแล้ว 4 วันสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่นะครับเพื่อนๆขอให้ทุกคนโชคดีนะครับส่วนผมก็ยัง มีเกลือโปรยปลายลงมาให้เห็นแบบนี้ <laughs> เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะครับโอเคตามหน้าปกคลิปที่เพื่อนๆเห็นนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยและก็มา test ระบบให้ดูนะครับสำหรับเซตการ์ด Empower นะครับการ์ดส้มอันนี้นะครับที่สาย support นะครับจำเป็นที่จะต้องทำอย่างแรกเลยนะครับนะเพราะว่าความสามารถของมันคือจะเพิ่ม Empower 4 ชั้นนะครับให้เพื่อนที่อยู่ในตี้ของเราทุก 12 วินาที ถ้าเอาผมไปตี้กับวัดก้าวัดก้าทำได้ 10 ชั้นใช่ไหมครับก็จะได้เพิ่มอีก 4 ชั้นเป็น 14 ชั้นนะครับแล้วถ้า combo กับ เพื่อนที่ทำเซตข้างบนไม่ว่าจะเป็นสาย Attack หรือสายกายภาพหรือสายเวทนะครับ ถ้า Empower มากกว่า 15 ชั้นนะครับ P Damage ก็จะได้เพิ่มอีก 40% เลยทีเดียวนะ ทีนี้ถามว่าถ้า 15 ชั้นเนี่ยมันติดง่ายไหม ต้องบอกว่ามันติดยากนะครับ มันติดยากมากๆเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีเซตที่ เสริมหรือเกื้อหนุนกันนั่นเองเพื่อให้ เซตข้างบนเนี่ยมันใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าถ้าผมเนี่ยนะครับใช้ skill โจมตีนะครับแล้วมันจะได้ค่า Empower อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามา set skill แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เซตทุกอย่างกลับมาเป็นสาย damage เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามาลองใน Training Ground ให้เพื่อนๆดูนะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเซตที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นเซต การ์ด ฟ้านะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่เซตที่ผมใช้นะครับโอเค มีการ์ดฟ้านะครับ การ์ดฟ้ามีเซตนี้ที่เพิ่ม Empower 2 ชั้นทุก 37 วินาทีนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับเซต Miner นะครับ ปล่อย skill ที่ทำให้เกิด M damage จะได้รับ Empower 1 ชั้นนะครับ มีโอกาส 28%นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ข้ามมาเป็นการ์ดส้มอันนี้เลยนะครับ ส่วนเซตการ์ดม่วงเนี่ยผมยังไม่มีสักอันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ใช้ฟ้ากับส้มอันนี้ไปนะครับ มาดูกันว่าถ้าตัวผมนะครับใช้แบบนี้แล้วจะได้ Empower ประมาณเท่าไหร่ โอเค เริ่มเลยEmpower นะครับ ก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้น ตอนนี้ก็คูณ 5 คูณ 8 คูณ 9 ก็คือ เห็นไหมครับ มันจะโดดจากคูณ 4 ขึ้นไปคูณ 8 เลย เพราะว่ามันจะติดผลของเซตที่เราใส่นะครับ นี่ประมาณนี้ตอนนี้คูณ 4 3 เดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่วินี่ก็จะเด้งเป็นคูณ 7 คูณ 8 แบบนี้นะครับ ก็มันก็จะแชร์ empower ตัวนี้ให้เพื่อนเราด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องไป test ให้ดูข้างนอกนะ ถ้าหมายถึงว่าถ้าไปตี้กับคนอื่น เพราะว่า training ground เนี่ยมันเข้าคนเดียวนะครับ เข้า 2 คนไม่ได้ ก็คือผมจะใส่ได้สุดที่ประมาณคูณ 8 นะ สูงสุดที่เห็นก็คือจะคูณ 8 นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามันนี่คูณ 10 นะครับ คูณ 10 คูณ 9 คูณ 8 ประมาณนี้ โอเคละหยุดก่อนละกันอ่ะ แล้วถ้า ไม่ใส่เซตส้มล่ะนะครับสำหรับพระนะครับสาย damage เซต damage ละกันถ้าไม่ใส่ส้ม เรามีเซตนี้ใช่ไหมเรามีเซตไหนอีก เดี๋ยวหาก่อนนะครับมันมีอันไหนนะโอเคไม่มีแล้วผมทำแค่นี้ ได้แค่นี้นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะไป test กับ ปาร์ตี้ละกันเดี๋ยวเอาวอดก้ามาเข้าปาร์ตี้ด้วยนะครับแล้วก็มาดูกันว่าวอดก้าเนี่ยนะครับ sniper จะได้ Empower สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับป่ะเอาครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นน้องวัดก้าเล่นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เนี่ยต้องมา test damage ให้เพื่อนๆดูแล้วก็มาให้เพื่อนๆดูเซตที่ใช้ก่อนนะครับว่าผมใช้เซตอะไรนะครับสำหรับการเล่น Empower ของตัวละครสาย โจมตีหรือว่าเป็น damage ในตี้ของเรานะครับที่เราต้องไป sup เขานะโอเคการ์ดฟ้านะครับในส่วนของการ์ดฟ้าเนี่ยผมถอดอันบนออกนะครับที่ได้ Empower ทุก37วินะครับผมใส่เป็นอันนี้นี่ <coughs> อันนี้นะครับเมื่อปล่อย skill มีโอกาส 28% ที่จะได้รับ Empower 1 ชั้นนะครับแล้วก็เป็นเซตม่วงนะครับเซตนี้นะครับที่เคยทำคลิปไว้ ให้เพื่อนๆดูนะครับก็อันนี้เนี่ยมีโอกาส 55% จะได้รับ Empower 1 ชั้นแล้วการ์ดส้มนะครับก็เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับทีเนี้ยคือถ้าต้องบอกว่าถ้าพระในตี้ของเรานะครับ support ในตี้ของเราเนี่ยมีเซตนี้แล้วการใส่เซตนี้เนี่ยจะทำให้เห็นผลมากยิ่งขึ้นแต่ทีเนี้ยผมจะลองใส่ให้ดูก่อนว่าถ้า มันต้องใช้ Empower มากกว่า15ชั้นใช่ไหมเราจะถอดฟ้าที่มันเรียก Empower ออกดูว่ามันจะไต่ Empower ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะลองเซตนี้ก่อนแล้วก็จะไปลองเซตฟ้าดูนะครับว่าใส่อันนี้แทนนะครับอีกรอบหนึ่งก็จะใส่อัน ไหนว่า อันนี้นะครับว่าดูว่า Empower มันจะรีดได้มากน้อยกว่ากันขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา test ตัววัดก้านก่อนนะครับป่ะ ก็เซตที่ใช้ test นะครับก็จะเป็น ADL นะครับแล้วก็เพราะว่ามันจะรีด damage ได้ต่อเนื่องมากกว่านะครับสำหรับ skill มันก็จะมี mechanic มี action ใช่ไหมในการปล่อย skill อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็น ADL มันก็จะยิงไปตรงๆเลยนะครับก็ Empower ก็อยู่ที่ 12 13 น่าจะถึง 15 ได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อย ทีเนี้ยก็ ถ้าไป test กับหุ่นฟางที่พลอนนะครับหุ่นฟางตรงนั้นเนี่ยมันมีเลือดแล้วทีนี้พอมันตายเนี่ย damage มันก็ไม่ต่อเนื่องนะครับมันก็เลยผมก็เลยต้องเข้ามา test ตรงนี้ให้ดูก่อนว่า ถ้าในบิวเนี่ยนะครับหุ่นฟางมันเป็นอมตะใช่ไหมเราก็จะรีด Empower ได้เยอะขนาดไหนก็เทียบกับการที่เราไปตีบอสนั่นเองนะครับโอเคก็จะอยู่ที่ประมาณขึ้นมา14นะครับ14คิดว่าน่าจะมี15นะ 12 13อยู่ที่ 14 แล้วกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับเซตที่ ขึ้น 15 มาแล้วนะครับ ตอนนี้ไต่ถึง 15 แล้วนะครับ จะถึง 16 ไหมมาดูกัน ไม่ถึงนะครับ <laughs> ก็อยู่ที่สูงสุดที่ประมาณ 15 นะครับสำหรับการ์ดเซตการ์ดส้มที่ใส่ไปนะ โอเค มาเดี๋ยวหยุดก่อนละกัน <coughs> ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นเซตนี่นะครับ ถอดส้มออก ถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่เซตฟ้าอันนี้เข้าไป โอเค แล้วเราก็มาละเลงกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เริ่มกันเลย ถ้าเป็นอาชีพที่ทำ damage ต่อเนื่องนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะรีด empower ได้ไวมาก ไม่ว่าจะเป็น Wizard นะครับ หรือ Lunar ที่ตีตลอดเวลา Warlock อะไรอย่างนี้ Assassin ที่มีการตีรัวๆเร็วๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณนี้เลย แต่ว่า สูงสุดสำหรับเซตฟ้านะครับ ที่ถอดส้มออกก็อยู่ที่ประมาณ 12 นะ อาจจะต้องรอนิดนึง13 แล้วก็คิดว่ามีโอกาสที่จะแตะ 14 15 ได้เหมือนกัน15 แล้วนะครับ นี่ 15 แล้วนะเพื่อนๆโอเค ประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นก็ไม่ว่าจะ เดี๋ยวเราหยุดก่อนละกัน หยุดก่อนนะครับ ถึง 15 แล้วก็หยุดหยุดหยุดโอเค ทีนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าเราสามารถแตะ empower โดยตัวของเราเองเนี่ยนะครับ จนถึง 15 ได้แล้วนะครับ มีโอกาสที่จะถึง 15 ได้เนี่ยนะครับ เพราะงั้นเซตการ์ดที่เราใช้นะครับ เราก็ต้องใช้ให้มัน combo กับ ตัวพระที่เขาทำมาใช่ไหมเราก็จะถอดอันนี้ออกนะครับ แล้วก็จะใส่อันนี้ไปแทน เพราะมันจะได้ เห็นผลมากกว่าได้พลังโจมตีมากกว่า แต่ทีเนี้ยก็ต้องไป test กับบอสให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวรอบอสเกิดนิดนึงแล้วกันนะครับว่ามันต้องหาบอสตัวที่ถึกๆ แล้วก็ค่อนข้างจะมีเลือดเยอะให้เรายืนได้นานๆหน่อยนะ เราถึงจะได้เห็นผลนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไป test กับบอสกัน บอสที่เลือกมาจะยิงให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นการ test ก็เป็นบอสเต่านะครับ อีก 30 วินะครับ มันถึงจะเกิด ทีเนี้ยเราก็จะมาดูกันนะครับว่าถ้า support ในตี้เรานะครับทำเซตการ์ดส้มเรียบร้อยแล้ว และตัวของเราเองที่มี damage เป็นตัว damage ในทีม และก็ทำเซตการ์ดส้มอันนี้มาเพื่อ support เหมือนกันเพื่อมา combo กับเซตข้างล่างนี้ มาดูกันว่า Empower จะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวบอสเกิดแล้วหาบอสเจอแล้วเดี๋ยวเรามา ดูกันถึงตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ สักครู่เดียว โอเค ตอนนี้เจอบอสแล้วนะครับเพื่อนๆวอดก้าก็ยิงไปแล้วนะครับ แต่ว่าพระยังวิ่งมาไม่ถึงนะครับ ตามจุดนี้นะ Empower ที่ผมทำได้ตอนนี้ก็นี่ขั้น 8 ขั้น 9 นะครับ แล้วเดี๋ยวรอพระมาถึงนะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้ว มาดูกันว่า Empower เนี่ยจะรีดไปได้เยอะขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ มาดูกันว่าจะทะลุ 15 หรือเปล่า นี่นะครับทะลุไป 16 17 เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก็แป๊บเดียวนะ แต่ว่าก็มีโอกาสนะครับที่มันจะทะลุไปได้ขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมถอยออกมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวตาย นะฮะ โอเคทำ damage ระยะไกลได้ก็ไปยืนตีสักใกล้เชียว มาดูกันอีกที ตอนนี้ 13 12 11 ทุกๆ 12 วินาทีนะครับ เซตของส้มของพระนะครับ ก็จะทำงาน 1 ครั้งก็จะขึ้นมาเป็น 16 15 ก็ถือว่าในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ damage นะครับของตัว DPS ในตี้เราเนี่ย damage พุ่งขึ้นมาตอนนี้ถึง 18 แล้วนะครับเพื่อนๆ 13 14 เมื่อกี้ถึง 18 ทีนี้ถ้าเราไม่ใส่ เรามาดูกันอีกทีหนึ่งถ้าเราไม่ใส่เซตนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่เซตนี้เราจะไปใส่เซตไหน ไม่สิ ถ้าเราไม่ใส่ส้ม มันก็จะไป ถ้าเราไม่มีสมมุติถ้าเราไม่มีอันนี้ ก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เพิ่ม empower ให้เรา เงื่อนไขของเซตนี้ก็คือถ้า empower ในตัวเรามากกว่า 15 ชั้น เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องหาเซตที่มันบวก empower ให้เราเยอะๆนะครับ ในการตีในการทำ damage เนี่ย อย่างเซตพวกนี้นะครับ ที่ผมใส่มาก็เป็นการทำให้มันเกิด empower บนตัวเรานะครับ ส่วนเซตส้มเนี่ย ก็มีไว้เพื่อ เมื่อ empower ในตัวเราถึงระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้เรานั่นเอง โอเค ทีนี้ก็มาดูกันอีกทีนึงนะครับ 12 11 12 16 17 นะครับ ก็โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ถ้าในตี้ไหนนะครับ มี support ที่ เซตนี้ทำเซตนี้ขึ้นมาแล้วก็ถือว่าจะดีมากๆเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอละเลงบอสก่อนละกันนะครับ คิดว่าไม่น่าจะได้อะไรหรอกนะครับ ก็มาเก็บบอสกัน 2 ตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับป่ะสักครู่เดียวนะครับ นิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดู empower ของตัวพระกันบ้างดีกว่า พระตอนนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็น support นะครับ support อยู่ไม่ได้เป็นสาย damage empower เนี่ยก็จะ คิดว่าไม่ได้มีความจำเป็นนะครับกับตัวพระเท่าไหร่ เพราะตัวนี้เป็น support ใช่ไหมเราไม่ได้เซตเป็นสายโจมตี โอเค แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปเซตเป็นสายโจมตีมานะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมายิงบอสอีกทีนึง ดูว่า empower เราจะพุ่งขึ้นไหมนะครับ แป๊บเดียว ตอนนี้พระของผมก็เปลี่ยนเป็นสายโจมตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังฉีด ulti นาตายาใส่บอสอยู่นะครับ ก็เต็มสูบเลยมาดูกันว่า empower จะนี่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็น support เนี่ยนะครับ empower จะไม่ค่อยแตะขั้น 10 เท่าไหร่นักนะครับ แต่พอมาเป็นสายโจมตีเนี่ยที่มันมีการทำ damage ต่อเนื่องนะครับ ก็อาจจะขึ้นมาเยอะหน่อยนะเมื่อกี้ถึงขั้น 10 เลยนะ โอเค ตอนนี้ก็ 5 6 ไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าจะไปได้สุดขนาดไหน แต่หลักๆแล้วนะครับ ตัวพระเองเนี่ย empower สำหรับ เรียกว่าไงดี ตัวเขาเองเนี่ยก็มีการทำ damage ที่ดีอยู่แล้วนะครับ มันแรงอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กนัทหรือ skill อะไรก็ตามนะครับ การที่ แต่ว่าเขาตัวของเขาเองอ่ะจะไม่สามารถทำ empower ถึงขั้น 15 ได้แน่นอนนะครับ ผมลองมาหมดแล้วนะครับ เต็มที่ก็คือขั้น 10 เต็มสูงสุดเลยที่เห็นก็คือ 12 นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็ที่เราทำเซตนั้นขึ้นมาก็เพื่อ support ปาร์ตี้ของเราซะมากกว่านะครับ ซึ่งถ้ามีมันก็ดีนะ ในการเก็บ MVP อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตี้ของเราเนี่ย damage เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะ ได้ขั้น 7 ขั้น 6 ขั้น 7 โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพระน่าจะไปได้ไม่ไกลกว่านี้แล้วแหละ ต่อให้มี empower สีส้มนะครับ ขั้น 10 11 นะครับ ก็อยู่ที่ราวๆนี้ โอเค เดี๋ยวบอสตายนะครับ เราไปสรุปกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอให้ประดับตกด้วยเถอะสาธุ <laughs> อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้อะไรกลับมาเหมือนเดิมนะครับ โอเค สรุปนะครับเพื่อนๆเซตที่ support นะครับ ควรจะทำไว้เพื่อมีประโยชน์กับปาร์ตี้ของเรานะครับ ก็คือเซตอันนี้ Empower สีส้มนะครับ ก็สมควรที่จะทำนะครับ แล้วก็มันก็เรียกว่าทำง่ายก็ง่ายนะครับ จะว่าทำยากก็ยากนะ เพราะว่ามันต้องเก็บเศษการ์ดบอสทั้งหมด 12,500 ชิ้นนะครับ เพื่อไปทำการ แลกมาให้ครบ 5 ใบนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ ในช่วงที่มันแจกก็เยอะมีการคูณ gallop อะไรพวกนี้มันก็จะง่ายนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยสามารถทำได้หมดเลย แต่ว่าเพื่อนๆที่มาเริ่มเล่นในช่วงหลังนี้นะครับ ก็คิดว่าหลังจากนี้ก็จะมีการแจกอีกนะครับ ในอนาคตนั่นแหละ หมายถึงว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น หาของได้ง่ายขึ้น ก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเศษการ์ดบอสอยู่ในตอนนี้ก็ อดใจไว้นิดนึงนะครับ ถ้าอยากทำเซตนี้ก็อย่าเพิ่งเอาไปแลกเป็นเพชรหมดนะครับ เพื่อนๆ เก็บไว้หน่อยนะครับ โอเคสำหรับเซตนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ สามารถเร่ง damage ให้ในตี้ของเราทุกคนเนี่ยให้ถึง 17 เลยทีเดียว ก็ผมก็ไม่รู้ว่า Empower ขั้น 17 เนี่ยนะครับ มันจะคูณ Attack ให้เรา มันจะเพิ่ม Attack ให้เรามากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยก็เป็น ชั้นละกันนะครับ ที่อยู่นะครับ Empower ขั้น 17 เนี่ยจะอยู่ได้ 0.3 วินาทีก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องลองดูแล้วกันนะครับ ว่าถ้าใครอยากจะทำเซตนี้ผมก็ขอแนะนำว่า support ทุกคนนะครับ ควรจะทำไว้ แต่ว่าเพื่อนๆจะทำไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้กันมากๆเลย เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ขอให้เป็นวันที่ดีนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายไปละ